ร่างกายก็
ทอดหัวหนูครับพี่น้อง
เงินกับเงินกู ไม่ใช่กูห่วง
ทอดหัวหนูครับ
กูว่าได้ช่างรัดมันก็ไป
เจน
ถามว่ามันก็ไปไม่กับ
เดี๋ยวผมจะให้ไอ้แว่มาเอาเด้อครับบ่ต้องให้มาบ่เสียมันเสียแล้วบอกแว่ บัดนี้เสียแล้วโหลดครับบ่
เดี๋ยวไปกินวะน่ะ
หัวหนูครับพี่น้อง
ร้านไหนก็มาเป็นผม โอ้ ผมดูรถปีกายนี่ ไปใจายท่าเนี่ยรถมาท่วงขึ้นเลยท่วงละ5 บาท ปีกายมูเส้นเลยแล้วนี่ว่าอยู่ยายท่ามา เปิดบัญชีนางหมาปฏิทินเพิ่นตามปีมา
หัวหนูมันก็แซ่บเหรอ
แซ่บจังมันอ่ะ
อืม
ผมกินกับอ้อมมันผมกินอันนี้
มากับไปละแม่มากับในช่าง
ผมมากินมาไหนได้ซุปตัวมันนั่นเชื่อมันก็หมูหมูวันนี้หมูก็มากินมาไหนแล้วพี่มันมากินกันดีเลย
อยากจะมูกินน้ำมันใส่ดุงสูงดาดทำเหมือนก่อนไหม
เชียงไว้น้ำเลยครับคือว่าปิ้งหัวหนูสุกแล้วเชียงไว้ในทุ่งสูงปั๊บไปกินเขากินฟันหลังจากมานั่ง
มากินเล่นมากินเล่นมากินเล่นตัว
แล้วมันหมักเลยครับ หัวหนูนี่แต่ว่าผมมักขาจ๊อก
แต่ว่า
ขาจ๊อกอ้อมอ้อมนี่เอ้ยหามากินมัน
ตานี่
ขาจ๊อกนี่
น้ำทิมโดยในช่างกระดิม แต่ว่าบ้านนี้
โอ้มันตีนมันน่ะ
โอ้ยจะได้กินบ่ละป่าเงี้ยมันจะมาจกตายเท่ามันก็แล้วซั่นแล้ว
แล้วนี่เมื่อกินสาข้ามก็ได้นะ
บ่มันเสียรสชาติปลาครับ แต่ว่าต้องเงิน เอา
เดี๋ยวไอ้ทุนมาเหรอไอ้ทุนมาเหรอ มันมีอีกใบหนึ่งอยู่ใบเนี้ยเอาใส่บ่
โอ้จัดไปครับชนะ ตัวเดียวมึงขี่ก่อน
โอ้ปลาไหล
หัวสองครับหัวสองครับ
ไหลเทงแต่พอดีจัง
เอาเราอันโจงมาปลาไหลหลายเปียวเนี่ย
บ่มีเราบ่
หัวหนู
เห็นปลาไหลบ่แล้วว่าบ่เห็น
แต่พ่อพ้นงูเขาออกเลี้ยนออมคุกกูอยู่ แล้วอยู่คุกบ่ต่อกูบ่เสีย
โบ้ยังไงว่าปลาไหลไหลพะนะบ่อยาก
หนักบ่
งูเห่าหลายว่านะ
ไปน้ำกันคู่กันลองซองโอ้ยเดี๋ยวไปกวนงูงำ
ทั้งก็ปีนั่นแล้ว ไอ้นั่นมันปลาไหลมาดิมคืออยู่นี่แหละบอกว่าครับแม่ครัวกันสตาร์ทเยี่ยน บอกพ่อมาเลี้ยวเขามาฟังแล้ว บอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามางูเห่าตัวบอกงี้ซ้ำนี่แล้ว ไอ้กำลังโดดเลี้ยวคุบแล้วก็บักเกยตัวบักเกย
อ้ำเหรอ
ใส่น้ำออกเจ็ดก้อน
หอมหรอบ่หอมเลย
ตากแดดไว้ตั้งเช้าใส่หน้ารถไว้
ไม่ได้กินอายุยืน
เปิดประตูรถออกเนี่ยห้วยเลยเหรอ
ทุนเนี่ย
แล้วเขาก็มาเผาๆจักหน่อยจังมาใส่
ขี่ออกเจ็ดก้อนไปบ้านไปนับใส่
ปลาครับพี่น้อง
บ่ใส่เชียงในเอาหมดนี่
เจ้าตะวัน
น้ำออกเจ็ดก้อน
มาทานครับ
งกบอกโอ้ยใส่ตองโอ้ยจึงว่าปฏิโตเถนหนาของเรา
บ่อยากย่างอยู่
เออควม
เอาลูกน้อง
เออหมาจอกจัด
ท่อนท่อเฮาอีกตัวมื้อนี้บ่
อันไหนครับ
แล้วรถครับ
ที่น้ำปลาลงเยอะ
ผมเล่น100
อันไหน
ตัวหนึ่ง
ที่มาของเดียวกันได้นี่
มีเท่าไรให้เท่านั้นเนาะ มีเท่าไรให้เท่านั้นเอาบ่นี่กันอาจารย์นี่
ในช่างกระดิมอันติดตั้งให้เรียบร้อยส่วนหนึ่งแล้ว
คักคักพี่น้องคัก
ไว้บุญเนาะ
เบิ่งแต่ลายว่าซั่นตาหมองไปหมด เบิ่งเพิ่นเอ้ยในช่างกูไปเอาน้ำมา
ขนาดเราไปตั้งไว้ นี่มดครับแล้วมันมดยังมันน้ำไปขึ้นอยู่นี่ไหม
เอาไว้นกพ่อพอแล้วบ่ แม่ว่านี่แม่
เมื่อไหร่ก็จัดมา
คัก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 
โอ้ยทางผิดเนี่ย
บ่เมื่อไหร่เขาจัดมา
ให้ผู้รักผู้นี้ก่อน
แต่ว่าอย่าลืมนะวันเสาร์ไปเล่นขี้ตม
ไปบอกนายก
น้ำจิ้มด้วยอันกะละดิมนี่จังกะละดิมเฮา
ไปบอกนายกว่าสักอย่างใจไฟว่า
เอาเงี้ยมึงเต้นกูบ่ได้ไปหยัง
นั่นไปบอกนายก
ไปคนบัตรประชารัฐหูดเอาหูดเอาซั่นบัก
มุเจ้านายกมุเจ้าก็บ่ไปสักอย่างใจว่าสิมุเจ้าไปยังไงว่า
ถ้าตายเอ้ยปากกันมือต่อน้ำเปียกเลยพักก่อนหยอดเลยว่าซั่น
โอ้ขึ้นยังวะ
หัวหน้ามา
กูได้มากี่อันกระทุก
บ่ไปบอกนายก
ในช่างรัฐบ่
มุเจ้าก็บ่สักอย่าง
ในช่างดิมบ่ บักได้บ่ไปกินแต่แล้วบ่บักได้บ่ไปกินแต่แล้วกูบักหมอง โอ้ยการอยู่การกินมันจังซี่สำคัญหม่องนี้แต่พาอยู่วัดก็บ่ได้กินดีปานนี้
เข้มหน่อย
ก็เยอะไปตันขึ้นไปลิ้นเนี่ย
เออ
แต่มันผิดก็
เทศไม่มาขึ้นไหม
จุ่มเทศก็แซ่บเลย
ให้ไฟไว้กิน
แม่
ต้มไปเลยเดี๋ยว
เอาไหนนี่บ่ผู้ใดมีเด้อบักเจียเกีย
อย่าบอกมันสิฟงให้นกกินเขาเอ้ย โดยงานตำบักกวาก
บักเจียเกียนี่มันสำคัญ
งานตำบักกวากกูเลยนี่
น้ำหงอันเฮ็ดหนูเสียมันนี่สมปุย
งานกษัตริย์70 ปีเอา
ผู้ใด บักหมองเนี่ยอุ้ยหน้ามากู
70 ปีนาทีขาวมาก
บางนี่ตัวบอกว่าอบตมันสิส่งกันไปเยสาลีไปแม่ไอ้ออกแต่ว่ามือบ่วางอย่าบังเพิ่น
จ้างเขาให้บัตรอะไรรัฐ บัตรจักบาท
เออ
บ่ราคาบัตรไหม
ชั่วโมง20 บาทได้ชั่วโมง
มึง
ว่าจะเอาตัวนี้เข้าไปไหม
ว่าเนี่ยจะพูดเอาไปอ้อมผ่าไหม
บ่มึงนี่เศร้าล็อกเองแล้วว่ะบังหมอง
เอาตั้งไปเขาว่ามันตกมูน
ตั้งงไป
เย้หัวหน้าเบิ่งเหมือนมันใกล้นี่อีหลีว่าว่านี่
อันยังไกลกาฬสินธุ์นี่อย่าลืมเด้อ
เงื่อนไง
บักหมองนี่เศร้าล็อก
เก็บบัตร
ในช่างรัดของเฮาเนี่ยเศร้าล็อกไว้
เอาตั้งกล้องกล้องเข่าไปน้อง
ในช่างดีมกับมันกาละเวียบัดนี้อยู่หั่นนะ
เอาครับ
เขาล็อกเขาจะเอาเจ้าไปอ้อมผ่าไหม
เต็มไปเลย
หัวหน้าครับมาครับ ผมบอกแล้วเหรอวัน
โจเจ้าไปอ้อมผาไหม
นี่แหละซื้อแว่
แว่เลย
ว่า
มึงก็เบิ่งหนามันจะมุนมา ไปถามแม่เล่าแล้ว ยายจะไปยังคือตั้งชื่อไว้แว่มึงก็เบิ่งหนามันถามบักเวียงไกลบังเนี่ย
บักอันน้องฮวกตัวตาเมียบักหน้าหมา แม่ตาเจ้าก็ไงน่ะบัดนี้อันเดียวกัน
จงไปเรียกกูจัดน้ำมาล่ะ
อืม
แม่งแบ่งมาแม่แบ่งมา
กับ
แบ่งให้แล้ว
จะกับพี่จะ
จานมาดิ
จะมันสิมากินอ้อมหนู
พี่จะเรียกกูจัดมันหนูมันครับดีกว่าจับดีกว่า
แซ่บอันนี้สูตรอีหลีเลยเนาะ
นี่แซ่บครับแซ่บ ลืมเรือให้ลืมให้
บ้านได้กินอย่างหนูมันก็
กินแล้ว
แต่เขาบ่มีผักชีลาวเนาะ
ผมบ่มักเลยครับบ่ค่อยมัก
อันอ้อมมัน
มันหนูมัน
อ้อมอยู่บ้านใส่ว่าอ้อมนั่นผักชีลาวมาโหลดกับผักเดือดว่ะ มันบ่คือขวดหนูเนาะ มันคืออ้อมหนู
ไม่ใช่แล้วนี่บ่ล่ะ
บ่อาจารย์แม่เราจวดเราเด้อเรามัก
กินกันเนี่ยครับ
กินกับกันกับแอป
ไปแล้วกันบ่
แม่นว่าทางหน่วยงาน
บ่มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้เขาคิวบ่
นั่นครับ
นี่ว่ะที่มันข่อยพาเขาเฮ็ด
หน้าเบิ่มยำจัก
ว่ามาได้ครับมาหนึ่งของ
หัวหน้าเบิ่มยำไปขาตัว
เอาคือบ่มาวางไว้นี่
เห็นอยู่ว่าเนี่ย
ตามคิวครับไทบ้านเขาจังไดกับผมบ่เบาดอกเลยวางอย่างนั้นวางสิแม่
ขาตัวแม่
ไปย้ำได้อยู่วางอยู่ตลอด หน้าผมแอดเยอะ
มื้อแรงจักตัว
ยังไม่ต้องหู
ได้ว่าอยู่เพิ่น
บ่ แล้วว่าสิเอามือครับ ผมได้ตามว่ามื้อแรง
ใส่แต่เว้นใส่ยังไม่ได้ใส่บ่เป็น
เนี่ย
ใส่บินกับรับ
อยู่หม่องน้องน้ำขางชนะเด้อไอ้ทุนหม่องหันหนูหลาย
ยังขึ้นผมใส่บ่เป็น
ไปใส่ขางข้าง
ความหนูมันหัวหน้าเบิ่มเนาะ
ไปฟ้องงู
ยังเต็กเลย
หนูหลาย
ใส่
นั่นยางอ้อมมึงอยู่
ใส่วางหันบ่หาแต่ใส่จับหยักเนาะ
อืม
หนูเรื่องหันมาดิ
พอได้ซ้อมจังหน่อยมันเนาะ
ตัวเนาะเขาก็กู้ขึ้น
ตัวไปดิเอ๊ะเฮ็ดอีหยังวะเดี๋ยวดิ
แถวธนาดบ่
แม่น
แต่ทั้งหลังคณะบืดเลย
เต็มแล้วบ่มีผู้หาแม่
ช่าง
บ่ได้ใส่หนูดอก
มีแต่อ้ายอันไอ้ดมไอ้ฝนไอ้ผล
บ่ได้ไปแล้วบ่ได้ไปยามหอดหนูเลยไปฮอดนั่น
อืม
มากินไหม
อ้างกินเรียบร้อยแล้วครับ ไปได้เบิ่งคลิปนี้ก็ขอ ดำให้รวยนะครับโชคดีรางวัลที่หนึ่ง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
พอดีบางไหนแบบ
ไปทีมงานห้องไปเฮียจังมา
เดี๋ยวเขาพอดี
ขออนุญาตปิดคลิปครับ
ลืมหมักลืมเนี่ย
เอาของหวงเนาะ
ลืมยัง
ลืมจับ
เข้าใจ มันบ่ไปเที่ยงกันนะมันมาวังหา
หลายแล้ว
ไม่กินข้าวอีกกินข้าวอีกกระเที่ยงพอดี
อืม